ประเด็นดังวันนี้เป็นข่าวร้ายสำหรับเราท่านคนที่ทำประกันภัยโควิดเอาไว้นะครับเพราะว่าบริษัทประกันเขาจะปรับเกณฑ์ปรับเงื่อนไขกันใหม่เขาจะไม่จ่ายเงินชดเชยให้แล้วสำหรับคนที่ป่วยเป็นโควิด -19 แล้วก็เข้าไปรักษาตัวใน Hospitel หรือว่าอยู่ใน Home Isolation ยกเว้นว่าท่านติดโควิดท่านอยู่ใน Hospitel หรือว่า Home Isolation แล้วมีอาการ1ใน 5 ข้อ1ใน 5 ข้อนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแต่คำถามสำคัญก็คือการปรับเกณฑ์แบบนี้มันเป็นธรรมกับลูกค้าหรือไม่เพราะว่าจะเริ่มมีผลบังคับใช้อาทิตย์หน้า 15 กุมภาพันธ์แล้วครับ โดยเกณฑ์ชดเชยค่ารักษาพยาบาลและค่าชดเชยรายวันสำหรับผู้เอาประกันที่ป่วยเป็นโควิด -19 แบบใหม่ ที่สมาคมประกันชีวิตไทยจะบังคับใช้ 15 กุมภาพันธ์นี้ จะต้องมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ข้อใดข้อหนึ่งใน 5 ข้อนี้นะครับท่านต้องมี1ใน 5 ข้อตามหน้าจอเท่านั้นท่านถึงจะได้เงินชดเชย 1 ก็คือมีอาการไข้สูงกว่า 39 องศาเซลเซียสเป็นระยะเวลานานกว่า 24 ชั่วโมง 2. หายใจเร็วกว่า 25 ครั้งต่อนาทีในผู้ใหญ่ 3. ความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดหรือว่าออกซิเจน saturation ต่ำกว่า 94% 4. โรคประจำตัวมีการเปลี่ยนแปลงหรือจำเป็นต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดตามดุลยพินิจของแพทย์ และ 5 สำหรับเด็กนะครับหากมีอาการหายใจลำบากซึมลงดื่มนมหรือว่ากินข้าวได้น้อยลงอันนี้ก็เป็นเงื่อนไข 5 ข้อ เหตุผลที่มีการปรับเกณฑ์ดังกล่าวทางสมาคมประกันชีวิตไทยให้เหตุผลครับว่าในระยะเวลาอันใกล้โควิด -19 จะกลายสภาพเป็นเหมือนโรคประจำถิ่น กระบวนการดูแลรักษาจะเปลี่ยนแปลงไปการรักษาใน Hospitel และใน Isolation ไม่ควรถือว่าเป็นการเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือว่า admit ตามนิยามเดิม นั่นหมายความว่าการรักษาตัวใน Hospitel หรือว่าที่บ้านนะครับ จะเบิกค่ารักษาพยาบาลและค่าชดเชยรายวันไม่ได้อีกต่อไปสรุปให้เข้าใจกันง่ายๆเลยคุณผู้ชมคือถ้าเกิดคุณทำประกันไปแล้วทำประกันโควิดนะครับแล้วคุณป่วยเป็นโควิด -19 จะเบิกค่ารักษาพยาบาลและเงินชดเชยรายได้จากการนอนโรงพยาบาลหรือว่า Hospitel ไม่ได้แล้วนะครับการจะเบิกได้ต้องมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ข้อใดข้อหนึ่งใน 5 ข้อที่ผมบอกไปเท่านั้นเท่ากับว่าถ้าท่านติดโควิดท่านมีประกันนะ ท่านติดโควิดแต่ท่านไม่มีอาการตาม1ใน 5 ข้อท่านอาจจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ทั้งที่ทำประกันเอาไว้นะครับ เรื่องนี้นะครับทำให้สภาองค์กรของผู้บริโภคเตรียมส่งหนังสือคัดค้านไปยังคปภ.เพราะมองว่าไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภค และเรียกร้องให้กระทรวงสาธารณสุขทบทวนประกาศเรื่องแนวทางปฏิบัติสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ในการให้คำแนะนำผู้ป่วยและการจัดบริการผู้ป่วยโควิด -19 แบบ Home Isolation ฉบับปรับปรุงเมื่อวันที่ 4 มกราคม ที่กลายเป็นเอกสารอ้างอิงให้สมาคมประกันชีวิตไทยนำมาใช้เป็นเหตุผลในการปรับหลักเกณฑ์ใหม่ตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ หากเรามองย้อนกลับไปครับก่อนหน้านี้คปภ.เคยออกคำสั่งนายทะเบียนมาประเด็นสำคัญก็คือการรักษาพยาบาลแบบ Home Isolation หรือว่าแบบ Community Isolation ทั้งประกันชีวิตและประกันวินาศภัยสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลจากวงเงินความคุ้มครองได้นะครับแต่ไม่เกินผลประโยชน์ในกรมธรรม์ นอกจากนี้ยังให้บริษัทประกันภัยจ่ายค่าชดเชยรายวันกรณี Home Isolation หรือว่า Community Isolation ได้อีกด้วย แต่คุณผู้ชมแต่นะครับฟังกันให้ดีๆคำสั่งของคปภ.เนี่ยมีผลจนถึงแค่วันที่30กันยายนปีที่แล้วหมายความว่าคำสั่งมันสิ้นสภาพไปตามวันเวลาแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญคือทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ทีมข่าวได้ตรวจสอบไปยังคปภ.แล้ววันนี้นายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคปภ.บอกว่ารับทราบถึงความกังวลที่เกิดขึ้นแล้ววันนี้ก็เลยนัดประชุมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและสมาคมประกันชีวิตไทยเพื่อทำความเข้าใจให้ตรงกัน พร้อมหาข้อยุติในประเด็นนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้บริโภคนะครับ แน่นอนครับว่าขณะที่ยอดผู้ป่วยโควิด -19 อยู่ในช่วงขาขึ้นแบบนี้บริษัทประกันต่างๆก็กังวลถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับแต่เชื่อว่าหลายคนก็คงไม่อยากเห็นความเสี่ยงนี้ที่ถูกผลักกลับมาให้กับลูกค้าที่ทำประกันไว้ก่อนหน้านี้